พวกเราเคยสงสัยกันไหมว่า ทำไมเวลาทำบุญแล้ว บุญถึงไม่ส่งผลในทันที อย่างเวลาเราใส่บาตร บุญก็น่าจะส่งผลให้เราได้กินของกินอร่อยๆบ้าง หรือเวลาเราช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน บุญก็น่าจะส่งผลให้มีคนมาช่วยเราทำกันบ้านบ้างสิ แต่ในความเป็นจริง เรากลับไม่ได้รับผลของบุญในทันทีอย่างที่ใจเราต้องการ นั่นก็เป็นเพราะว่าการให้ผลของบุญมีช่วงจังหวะเวลาของการให้ผล เหมือนกับการปลูกกล้วย เราต้องรอเวลา ตั้งแต่เริ่มปลูก รดน้ำ ใส่ปุ๋ย จนลำต้นโต ออกใบ ออกปลี จนกระทั่งออกผล ใช้เวลานานแรมปี เราจึงจะได้รับประทานผลของมัน การทำบุญของเราก็เหมือนกัน ทำบุญในชาตินี้ บุญก็จะส่งผลตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป ไม่ว่าเราจะอธิษฐานหรือไม่ก็ตาม และในความเป็นจริง บุญก็ส่งผลตั้งแต่วินาทีแรกที่เราทำบุญ เพียงแต่ว่ามันจะมากหรือน้อยเท่านั้นเอง ยิ่งกว่านั้น ผลบุญยังตามส่งผลข้ามภพข้ามชาติต่อไปได้อีกด้วย เหมือนต้นกล้วยที่แม้จะตายไปแล้ว แต่ก็ยังมีหน่อใหม่แตกออกมาได้ และหน่อใหม่ที่แตกออกมานี่เอง ก็จะให้ผลเป็นทอดๆต่อไปได้อีกเช่นกัน เมื่อเรารู้ว่าบุญมีระยะเวลาในการให้ผลอย่างนี้แล้ว เราจึงไม่ควรท้อแท้ที่จะสั่งสมบุญทำความดี และควรทำให้ได้ตลอดต่อเนื่อง เพื่อชีวิตของเราจะได้ประสบความสำเร็จตลอดไป